ซิโนแมช-ฉางหลินสุดยอด
อันนี้รถตักที่เอามาใช้งานเนี่ยครับพี่พี่พี่ป้อมครับอันนี้มันคือใช้งานยังไงบ้างครับสำหรับคันเนี่ยฮะ
ครับครับ ก็งานหลักที่ใช้อย่างอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ครับ ครับ
จะมาฟีนทรายฟีนหิน
ซีนทรายซีนหินนะอันนี้จะเป็นกองทราย
อ่า กองทรายครับกองทรายกองนี้กองหิน
อันนี้จะเป็น กองหินนะครับ
เวลารถทอยใส่สิบล้อทอยมา มากองไว้แล้วก็เราจะฟีนขึ้น
ครับผม
ฟีนขึ้นชั้นหนึ่งก่อนที่แมคโครจะมาตัก ตักตักขึ้นสูงนะครับ
อืม ครับ
เนี่ยอย่างที่เห็นรถตักมันจะฟีน
อันนี้กำลังซีน
อ่ากำลังฟีนทรายอยู่
ซีนทรายอยู่นะครับ
ครับ แต่รถตักจะใช้งานได้เยอะก็ช่วงหน้าฝนนี่แหละ
อ๋อหน้าฝนนะพี่
ครับเพราะว่าพอเราฟีนทรายเสร็จหน้าฝนจะตักใส่รถ ขาย
ขายสิบล้อขายไป
อ่าใช่ ช่วงนี้หน้าที่แมคโครจะเยอะหน่อย
นี่จะซีนแบบเป็นชั้นแรกใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่
ชั้นที่สองที่สามก็เป็นพวกแมคโครมามาช่วยต่อ
อ่า ก็อย่างนี้ครับเดี๋ยวมันจะฟีนจะกระจายมาเรื่อยแล้วก็แมคโครจะมาฟีนขึ้นยอดขึ้นสูง
เป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นกันไป
เป็นชั้นเป็นชั้นไปครับ รถตักจะอยู่ชั้นแรกเนี่ย
นี่ก็ช่วยช่วยงานเรื่องของแมคโครเยอะเลยนะ
เยอะเยอะเยอะครับเยอะตอนฟีนกองเนาะ มันอยู่ที่พื้นที่ครับต่างนี้พื้นที่จะกว้างกว่าเยอะ
จะกว้างกว่า
ใช่
ซีนกองก็ได้แล้วก็เวลาตักขายลูกค้าก็
ได้ได้ครับ
ไวไวด้วยนะ
ครับครับ คือถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับเราจะใช้รถตักตักขายเพราะหน้าฝนรถจะมาเอาข้างนอก ข้างนอกนี้ที่มันเป็นลานกว้างให้รถตักมันจะง่ายมันจะเร็วกว่า
ใช่กว้างกว่าข้างในในมันจะแคบหน่อยนะ
อ่าถ้าข้างในมันเป็นพื้นที่ที่เราต้องใช้แมคโครเป็นหลักพื้นที่มันสูงอ่ะมันต่างชั้นกัน
ครับผม อ๋อครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยครับถ้าไม่งั้นถ้าไม่มีรถตักเนี่ยเราต้องใช้แมคโครออกมาละ
ครับผม
มีแมคโครออกมาเดินมาบ่อยๆมันก็จะแท็กมันจะเสีย
แท็กจะเสีย
อ่า
ใช้ใช้รถให้เหมาะกับหน้างานจะคุ้มค่ากว่า
ครับครับ
นะครับผมแต่ว่า ซื้อรถตักมาก็ช่วยพี่ได้เยอะเลย
ช่วยช่วยครับช่วยช่วยได้ได้ได้เยอะอยู่
<laughs> เยอะเลย นะครับผม ได้ครับ
กองตามลานอย่างเงี้ยแหละครับ เหมาะกว่าเหมาะกว่าใช้อยู่ในในท่า
เหมาะ แต่ถ้า
ครับ ซิโนแมช-ฉางหลินสุดยอด